รอบนี้ รอบนี้ครับเดี๋ยวจะไปที่ เป็น
เอาเยอะไหม
โอ้โหสมควรครับจริงๆไม่ได้กินหลายปานใดหรอก
ไหนมา
เรียบแกน จะไปกินเพราะหลายเพราะอะไรปานใด อืม
อึ๊บ โอ้โหไม่น้อยนะเนี่ย
ปากขีบก็พริกเข้าตาปวดเป็นพริกไทย
บักหู
อืม
เดี๋ยวพวกตำบักหุ่งก็ใส่ใส่
อืม เอาแล้วโคโยตีขอเต้นแล้ว อื้อฝาหมอมีบ่นอบันติ บูย ระวังคุ้มตา นี่ก็
เต็มไปด้วยเครื่องเทศ
นี่แหละสร้างการกางเกงที่เฮามัก
เงี้ยเงี้ยเงี้ยแค่ที่เงยบันไดรอบเราแอนไปเงี้ยบันไดรอบมันมันเอียงมันก็แง่เราก็ปล่อยกัน
แห้ง เรียกว่าเป็นแมวคู่เนาะไอ้เนี่ยของเที่ยวโซ
นี่ไหมเรากดใส่กัน
อ่าพอก็ไป
นี่เพื่อนว่ากินข้าวปลาแถวของเขามานำเลยมันแปลกประหลาด
เนี่ย โอ้ น้ำชัดๆเลย
คุณ
ปีกายปีกายหรือปีข้าวบริเขียนไอ้ มือมือไวเนาะ ทำแล้ว
อืม สงสัย
ว่ากินนี่ยังหนอนวะ
สงสัยมันสั่งหมู
กินนี่ยังหนอนเนี่ย
มันบ่มักกินหมูติน
พ่อผู้หูโตแล้ว
เอาเอา
มาแต่มันหนวด
เอาเอานวดนวดอ่ะนวดนวด
สมบัติ
นี่อื้อคนมาให้
เอาละบานเอาละบานเลี้ยงเลี้ยงมาแบบไหนเนี่ย
เนี่ยก็เขามันเป็นเกลียวคือไอ้หยังก่อนสว่านแบบข้อมูลไอ้
เออคือเอียงเหรอคือคือคือเป็ดเลย
สมัยก่อนสมัยก่อนแม่สว่านกงกวยเขาเอิ้น
ไอ้เอียงก็ไอ้เออกลมกลวยเนาะ
เนี่ย
ข่อยว่ามันคือของไอ้กล้วยเป็ดมันบ่
เจ้าของเป็ดนี่จะจัง
ถึงช่วงไก่เราสับมาอย่าง มักแบบเรียกว่าไงทรงเครื่อง มักสอดมัก พริกป่นแล้วก็ มีข้าวคั่วนำ แบบไม่ต้องถึงน้ำจิ้ม ฉันจะกินเหมือนหมูนอนหลับเหมือนเด็ก
นี่ อันนี้ไม่ต้องใส่
ๆกินใบส้มลม
นี่เลยพอดี
มีส่วนปลาขาดไว้คือใบส้มลม
ใส่เกลือกับเปียงนัวกับพ่อ
ตกให้ใหม่ๆกับป้า
นี่ก็กินข้าวปลาของเทศ
ผู้หญิงกับผู้หญิงก็กินขาคือกันเนี่ยที่ผู้หญิง
โอ้ย แล้วนั่งกินทำไมหนังข้อ
กินกับปลาก่อน
กินข้าวปลาก่อน ก็จะว่าบ่บ่กินก่อน
อืม อืม
อืม
เนี่ยกินข้าวปลาด้วยมั้ย
มักข้อมันนะเนี่ย
ตอนมีหนัง
อืมมันมีหนัง
คงไปอะไรสุดที่หนังนี่นะ
ถ้าถือเพียงไก่ก็ยังตีกินแต่หนังเนาะ
แล้วกันห้องไม่อยากกินอยากกิน
เป็นคอนเทนต์ สีลมสีจังสันจังสีคอนเทนต์คือ มันขึ้นว่ามีไผไทยมีโอไทยอันนี้ไปลงคอนเทนต์จักหน่อย
ตามด้วยคันใบส้มลม ใส่พริกนิดนึงเดี๋ยวเป็นแก้วเลย
แต่น้ำยังปลาดุกยังว่าแสบเลยแสบ
บักทองแดงบักทองแดงบักทองแดง เป็นไข่แมลงสีหนึ่งที่มหัศจรรย์เนี่ย มันเป็นสีทองเลยเด้อ มันทองเลยนะ
แต่ว่าวัดบ่คือ เขาบอกว่า เขาไปเจอหาเขาเขาจะหูนะว่าคืออันนี้มันของกินได้ของ แค่มีสุพี่สุรสมาจากเขาบ่คือเขาเกินเขาเกินง่ายไหมมันต้องพูดผู้ตั้งซื้อเรียกเป็นคือปีตั้งเนาะ
ไปจากใจฉันที ด้วยรักที่เธอมี เพราะตอนนี้ฉันเจ็บจังเลย